ฮัลโหลสวัสดีมีจ่าคลิปนี้นะฮะ เราจะมาแนะนำเซตทำ vlog ฉบับมือใหม่ ก็ขอเริ่มที่กล้องและเลนส์ก่อนแล้วกันเนาะ กล้องที่เราจะมาแนะนำกันในคลิปนี้นะครับเป็นกล้องรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานนี้เองจากทาง Canon ก็คือ Canon EOS M50 Mark II ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับเหมาะแก่การทำ vlog มากๆ ด้วยความที่มีขนาดเล็ก เบา หน้าตาเป็นมิตร และที่สำคัญเลยคือจอ flip ได้ ส่วนเลนส์ที่จะมาจับคู่กันเนี่ยอาจจะเป็นเลนส์ kit 15-45 ก็ได้นะ แต่ส่วนตัวเราอะคิดว่ามันแคบไปหน่อย ถ้าเป็นเราอ่ะเราจะงอกเลนส์ 11-22 เพิ่มมาอีก 1 ตัว เพราะเราชอบถ่าย vlog แบบว่าให้เห็นบรรยากาศรอบๆตัวเราด้วย เลนส์ 11-22 เนี่ยมันเลยเหมาะกับเรามากกว่า แต่ถ้าใครมีงบจำกัดเนี่ยก็อาจจะใช้เลนส์ kit 15-45 ไปก่อนก็ได้ อุปกรณ์ต่อมานะครับ เรามีกล้องและเลนส์แล้วใช่ไหมอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำ vlog เลยคือไมค์ถ้าเราเป็นประเภทที่แบบว่าพูดคนเดียวทำ vlog คนเดียวอยู่แล้วนะฮะ ก็อาจจะใช้ไมค์ wireless ตัวเล็กๆ อย่าง Rode Wireless Go หรือ Saramonic Blink อะไรพวกนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราเป็นพวกแบบว่าขาเมาส์กับเพื่อนไปทำ vlog กับชาวแก๊งหรือทำคอนเทนต์อะไรที่มากกว่า 1 คนเนี่ยไมค์ shotgun ตัวเล็กๆ อาจจะเหมาะสมกว่านะฮะ ซึ่งไมค์ shotgun ที่เราใช้อยู่เป็นประจำก็คือ Rode Video Micro นะ เป็นไมค์ shotgun ตัวเล็กๆ ที่ให้คุณภาพเสียงแบบว่าโอเคเลย อุปกรณ์ต่อมานะครับที่เราคิดว่ามือใหม่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะแอบคิดในใจว่ามันสำคัญด้วยเหรอ มันจำเป็นต้องใช้ในการถ่าย vlog ถ่ายวีดีโอด้วยเหรอ อุปกรณ์ตัวนี้มันก็คือ Variable ND Filter นะครับ มันเป็น ND Filter แบบปรับ stop ได้ ซึ่งมันจะยืดหยุ่นและใช้ได้หลากหลายสถานการณ์กว่า ND filter แบบปกติที่ปรับ stop ไม่ได้ แล้วถามว่ามันสำคัญยังไงกับการทำ vlog หรือการถ่ายวีดีโอนะฮะต้องแวะอธิบายตรงนี้ก่อนว่าในวงการ filmmaker รวมถึง production ใหญ่ๆทั่วโลกนะครับ มันมีสูตรหนึ่งที่เขาใช้กันก็คือใช้ speed shutter เป็น 2 เท่าของ frame rate วิดีโอ สมมุติว่าเราใช้ frame rate วิดีโอที่ 25 เฟรมใช่ไหมฮะ เราควรใช้ speed shutter ที่1ส่วน50 ก็คือ 2 เท่าของ 25 ซึ่งแปลว่าในการถ่ายวิดีโอเนี่ยเราต้องล็อกค่า speed shutter ไว้เลยห้ามเปลี่ยน ส่วนค่า f และค่า ISO เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ กลับมาคำถามที่ว่าแล้วทำไมเราต้องใช้ variable ND filter สมมุติว่าเราต้องถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอกลางแจ้งเนี่ย แล้วเราอยากใช้ค่า f กว้างๆ อยากมีความหน้าชัดหลังเบลอบ้าง ถ้าเราไม่ใส่ ND filter เนี่ย แน่นอนครับว่าแสงมัน over แน่นอน เพราะ ND filter เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวกรองแสงส่วนเกินเนาะ อารมณ์ประมาณว่ากดปุ่มหรี่ไฟอะไรแบบนี้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม variable ND filter มันถึงสำคัญในงานวิดีโอ อ่ะ เรามีกล้อง มีเลนส์มีไมค์มี ND filter แล้ว จริงๆ แค่เนี้ยมันก็เพียงพอแก่การทำ vlog แล้วนะ แต่สำหรับเราอ่ะเราคิดว่ามันยังจับถือไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ ในการถ่าย vlog เราต้องถือ body กล้องเปล่าๆ นานๆ เนี่ยสำหรับเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะเมื่อยมือมากๆนะครับ เราเลยต้องมีอุปกรณ์เสริมที่จะช่วยให้เราเนี่ยจับถือถนัดมือมากขึ้น ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน 1. Canon Tripod Grip นะฮะความสะดวกของตัวนี้นอกจากจะช่วยให้เราจับถือถนัดมือแล้ว มันยังสามารถเป็นขาตั้งตัวเล็กๆได้อีกด้วย เราก็สามารถตั้งไว้บนโต๊ะบนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อสามารถอัดพูดได้ แล้วอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เขาให้มาในเซตนะครับก็คือรีโมทบลูทูธเมื่อเราเชื่อมต่อรีโมทบลูทูธเข้ากับกล้องแล้วเนี่ยเราก็สามารถกด record วิดีโอผ่านรีโมทได้เลยอันนี้เป็นความสะดวกนะฮะของอุปกรณ์ชิ้นนี้ อุปกรณ์อย่างที่2นะครับก็คือขาตั้งหนวดหมึกเนาะอุปกรณ์ชิ้นนี้เราใช้เป็นประจำเลยในการออกไปถ่าย vlog นอกจากจะช่วยให้เราจับถือถนัดมือมากขึ้นแล้วเนี่ยก็ยังสามารถเอาไปเกาะตามที่ต่างๆได้ด้วย ซึ่งตรงนี้มันจะเหมาะกับคนที่แบบว่าออกไปทำ vlog คนเดียวแล้วอยากได้ insert ตัวเองเวลาทำกิจกรรมต่างๆ เช่นกำลังถ่ายรูปกำลังกางเต็นท์อะไรพวกเนี้ยเราก็สามารถเอากล้องเนี่ยติดกับขาตั้งหนวดหมึกแล้วไปเกาะกับต้นไม้หรือว่าเสาอะไรพวกนี้ได้ เพื่อถ่าย insert ตัวเองตอนกำลังทำกิจกรรมนั้นๆ แต่ถามว่าอุปกรณ์ 2 ตัวเนี้ยมันสำคัญขนาดนั้นไหมมันจำเป็นต้องมีขนาดนั้นไหมเราตอบเลยนะครับว่าไม่แต่มันจะช่วยให้เราถ่าย vlog สะดวกขึ้น ช่วยให้เราจับถือถนัดมือมากขึ้น ก็สามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสมของงาน ตามความเหมาะสมของงบแต่ละคนเนาะโอเคครับ จบแล้วครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางให้มือใหม่เนี่ยสามารถเลือกซื้ออุปกรณ์ทำ vlog ได้เนาะคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย